สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะมาดูวิธีการปลูกพริกผักผลไม้ต่างๆ ให้งามๆนะคะ ถึงเราจะไม่ค่อยได้ดูแลแต่ก็งามค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยเตรียมดินเตรียมเสบียงอาหารให้เขาดีนะคะ อันนี้ก็ เป็นพริกค่ะ เราปลูกไว้ที่นาซึ่งก็ไม่ค่อยได้มีเวลารดน้ำไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะคะ แต่เขาก็จะงามตั้งแต่เริ่มเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราปลูกแบบไหนเขาถึงได้งามๆตั้งแต่เล็กตั้งแต่เด็กกันค่ะ อันนี้ก็เป็นที่สระที่นาดาวเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ดินที่เราขุดเนี่ยก็คือเราขุดทิ้งไว้แล้วแหละว่าเราจะขุดจะปลูกตรงไหนเนี่ยก็คือเหมือนเป็นการตากดินไว้นะคะ อันนี้เราก็มาขุดเพื่อที่จะพรวนๆเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าดินมันแห้งมันแข็งค่ะ เพราะเราขุดไว้นานแล้วนะ ฟื้นดินอีกหน่อยนึงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราเพิ่มนี่ค่ะ อันนี้เป็นถ่านนะคะ ถ่านตัวนี้เนี่ยก็คือจากที่แม่เผาอะไรต่างๆนานาเนี่ยเป็นพวกเศษไม้เศษอะไรเนี่ยก็เอามาใส่นะถ่านเศษไม้ค่ะ อันนี้เป็น ปุ๋ยคอกเก่านะคะ ผสมรวมกันไปค่ะ เพราะถ่านเนี่ยจะเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วย เป็นมีธาตุอาหาร ให้กับต้นไม้ของเราค่ะ ใส่ขี้วัวลงไปเนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้นะ ในขี้วัวก็จะมีจุลินทรีย์ก็จะมาอาศัยอยู่ในฐานก็คือมันจะเกื้อหนุนกันอยู่ในนี้นะคะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะเราใส่ เดี๋ยวหยิบก่อนนะ เราโรยปูนขาวลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อราค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกนะคะ ผสมคลุกเคล้าดินทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเรากลบลงหลุม หลุมเดิมที่เราปลูกที่เราขุดนั่นแหละค่ะ กลบลงไปเลย สูตรนี้นะท่านผู้ชมสามารถเอาไปทำปลูกได้ทุกอย่างนะ ทั้งพริกมะเขือ มะเขือเทศผลไม้ได้หมดนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือนะคะ มะเขือนี้นะคะ เราก็ซื้อต้นพันธุ์มาจากตลาดค่ะ เขาก็จะปลูกมาแบบนี้นะ นี่ ถุงเดียวเนี่ย10 บาทนะคะ ไม่แพงค่ะ ท่านผู้ชมก็ ไปหาซื้อได้มีหลากหลายอย่างเลยมะเขือพวงมะเขือเปราะมะเขืออะไรต่างๆนานา วัสดุปลูกส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็น แกบเก่านะที่เราเห็น เราก็จะเอาออกบ้างค่ะ เพื่อที่เวลารากเขาออกมาเนี่ยจะได้เจอพวก ดินพวกสารอาหารที่เราปรุงไว้ในเนี้ยเร็วๆค่ะ เพราะว่าในแกบเก่าเนี่ยสารอาหารมีนะ แต่ว่ามันน้อยค่ะ แล้วเขาก็ทางร้านที่เขาปลูกมาเนี่ยเขาก็อัดปุ๋ยมาอย่างเยอะนะคะ นี่กลบให้เรียบร้อย เนี่ยค่ะ กลบลงไปเลย ปลูกง่ายๆนะคะ สูตรนี้เนี่ยท่านผู้ชมสามารถที่จะเอาส่วนผสมที่เราบอกเนี่ยปลูกต้นไม้ในกระถางก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เราก็จะรดน้ำนะ ครั้งแรกที่รดเนี่ยก็คือรดให้ชุ่มๆไปเลยค่ะรดให้ชุ่มมากๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะรดสัก2กระแป๋งไปเลยค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ได้มานาอีกหลายวันนะคะ เดี๋ยวตักน้ำในสระนี่แหละ ในสระเนี่ยเป็นสระที่เราเลี้ยงปลานะ ก็คือเวลาเอามารดน้ำเนี่ยมันจะงามมากๆเลย นี่ค่ะ ต้นไม้ของเราเนี่ยจะได้มีความแข็งแรงตั้งแต่เริ่มนะ พอรากเขาออกพ้นจากวัสดุปลูกที่มาจากร้านค้าจากร้านต้นไม้เนี่ยเขาก็จะมาเจอสารอาหารจากดินที่เราปรุงไว้นะ ก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว และอย่างต่อเนื่องค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้นะคะ ไปใช้กันดูค่ะ จะได้มีต้นไม้งามๆผักดกๆ เอาไว้กินกันนะคะ สวัสดีค่ะ